นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ กรณียมัตถกุสเล
นะยังตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโก อุชุจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันลหุกโวติสันเตนตริโยจะนิปโกจะอัปปคาภุกุเลสุอนันุกิโตนะจะ
โก
ตังสมาจเรกินจิ เยนะวินโยปะเรอุปวัต โยสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะพุทธาติตาสาวาตาวราวาอนวเสสาทิตาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทุราทิตาวาเยจะทิตาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญมัญญาสทุกมิชัยยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวังปิสัพพพุเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตตังจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยังจะสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิทายพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจะอนุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคัพภเสยังปุณเรติติ
สุโขพุทธานังอุปโท
สุขาสธัมมเทศนาสุขาสังฆาสสามาธิสามาทานังตโปสุโคทิวา ตาปติอธิโจราติ อาภาติ จันติมาสนาโท คติโย ตาปติชาย ตาปติพระมาโนอาตาสัพพมโหรติ พุทโธ ตาปฏิเตชะสาหิริโอตาปะสัมปันนาสุกาธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวาธรรมาติวุจเรสันติปาคาอปตานาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจานิคันตาชาตาเวทาปฏิกามาสุวรรณภูมิคันตาวานาโส นุตตรามหิติกา ปิสาเจเนธามิตาวานาพระมชาลังมาเทสยุงเอเตสาเพยคา ปรายันตุอากาส ทาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุสาสนังอากาสทาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุปานิโน อากาสทาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุโนสทาอากาสทาจะภูมาทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิงกาชันตุเทวตาคาตา
เม พุทธเต
ชะสารตนตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาภิรคกาสมุทาภูตาคังคาจะสาพชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณิอุทติอุทตินาทินาทิชยชยคคนาตาลนิสยนิลยสยเสระสุเมรุราชปนาราชีชยชยคัมภีรโสพินาเคนนาคี ปิสาจพุตากาลีชัยชัยตุนิมิตโรคีชัยชัยสิทธิสุธาคานามุขชาชัยชัยรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุรกันตกังชัยชัยคัชคณตุรังคณสุกรภูชังคสีหาพยคติปาชัยชัยรุณมุขยาตาชินาเสนาริปุปุณสุทิรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตาเรสัทธาสุชัยชัยชัยธรณีสารติสัทธาชัยชัยมังกรยาภาวะเทชัยชัยวรุณยเกชัยชัยรักเสสุรภูชเตชาชัยชัย
พรหมเมตตนา
ชัยชัยราชาธิราชชัยยัง
ชัยชัยปะทวิงสาปังชัยชัยอรหันตังปะเก
กพุทธสาวกังชัยชัยมเหสุรังกหโรหรินทเทวาชัยชัยพรหมาสุรโกชัยชัยนาโควิรุณโกวิรูปโกจันทิมาราวิอินโทจาเบนตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัครสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสาเพชยราโมภวันตุโนชัยธรรมโมจาสังโฆจาตสะปะโลจาชัยกังเอเตนะชัยเต
เจนะโสทิภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุโนชัยมังคารัง
ชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาอินทคณ มเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชโยโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาราสจปาปิมาโตปราชโยอุงโคชยุงโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสัพพคณามเหสิโนสุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนา ยากาจิปัฏฐนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเลปวาสันตุวาสังวาสาวลาหกาโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอาหารันตุ
ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต
เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้
พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต
เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต
เรามีความตายเป็นธรรม จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม
มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสาติกัลยาณัง
วาปาปะกังวา ตาสาทายาโนภวิสันติ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอามิอภินาปัจจเวทิตาภังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเถิด
อเนกชาติสังสารังสันทา
วิสังอนิพิสังเมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติคาการังคเวสันโต ทุกขาชาติปุณปุณังแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป คาการกติโทสิปุณเทหังนกาสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพะเตภาสุกาภคา คาหโคตังวิสังขตังโครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ววิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณห คือถึงนิพพาน
หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจานี้ในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
อุกาสาโอกาสา
อุกาสาอุกาสา
โอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขณิกาสมาธิ
ของคณิกาสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
ขอจงบังเกิดขึ้น
ขอจงบังเกิดขึ้น
ในคันธสันดาน
ในคันธสันดาน
ข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
จะตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้ารู้
ลมหายใจเข้ารู้
ลมหายใจออกรู้
ลมหายใจออกรู้
สามหนหรือเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
ร้อยหนหรือพันหน
ร้อยหนหรือพันหน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อน้อมจิตน้อมใจขออ้างอิงเอาบุญกุศล ที่โยม ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีญาติโยมก็ดีเฮ็ดมาแล้วทำมาแล้วจงดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่หาวงแก้วจะอยู่ณที่ใด ขอไปสู่สัมปรายภพอันดีแล้วก็ขอ บุญบารมีโยมแม่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน โดยเฉพาะคณะสายบุญสายธรรมญาติโยมพี่น้องและก็ลูกหลาน สู่ผู้สู่คนให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยดีชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเถิด อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความ
นิราทุกข์ ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
ไม่มีความเบียดเบียน
ไม่มีความเบียดเบียน
ไม่ มีความลำบาก
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความเดือดร้อน
ไม่มีความเดือดร้อน
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
รักษาตนอยู่เถิด
รักษาตนอยู่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วน
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูปัชฌาอาจารย์
ครูปัชฌาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ตลอดทุกท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
ตลอดทุกท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เทวดามารพรหม
เทวดามาร
พญายมราช
พญายมราช
ตลอดถึงนายนิยบาลทั้งหลาย
ตลอดถึงนายนิรบาล
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนาทุกภาษา
ทุกศาสนาทุกภาษา
ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
แห่งบุญแห่งกุศล
แห่งบุญแห่งกุศล
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
สำหรับเราท่านทั้งหลาย
สำหรับเราท่านทั้งหลาย
ผู้หมั่นเจริญภาวนา
ผู้หมั่นเจริญภาวนา
ขอให้พาได้พบประสบสี
ขอให้พาได้พบประสบสี
ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี
ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพานเถิด
คือพระนิพพานเถิดสาธุสาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจริยคุณังอหังวันทามิ
พี่น้องเราสายบุญ ที่มาประชุมในวันนี้ รวมพิธี สร้างสมบุญ เพื่อบำเพ็ญบารมี สวดมนต์ภาวนา เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ทุกคนมาวันนี้ จงโชคดี ทุกทุกคน สุขภาพพลานามั ย ทางกายใจ ให้สุขี ด้วยผลแห่งความดี ชีวิตนี้จงเจริญ กราบลา ทั้งพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพวกเราพร้อมกันกราบลา สิบนิ้วน้อมวันทา กราบงามงามลงสามที หันทาธา นิมายัง พันเต ระ ปุชมา ภาหุกิจามายัง ภาหุการ ณิยา ภาหุกิจามายัง ภาหุการ ณิยัง
สถานิตุมหิพรังมัญญา
สาธุพันเตนิพพานะปัจจโยโหตุ